มาแล้วมาแล้วมาแล้ว แม่มาแล้ว โอ้ยดูเด็กน้อยค่ะ พอแม่มาแม่เข้าบ้านมา พากันมานั่งมานอนเฝ้ารอแม่เหรอลูก ฮะ ดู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 เด็กน้อยสองคนมาเกาะขาแม่โอ้ยตัวแค่นี้ ตัวแค่นี้รู้จักอ้อนแม่เหรอลูกทองทวี ทองมณีทองทวีทองคูณของแม่เนี่ยดูค่ะดูค่ะกอดขาแม่ พอดีแม่กิ่งไปข้างนอกมาค่ะแม่กิ่งออกไปตั้งแต่เช้า พอกลับเข้ามา พวกเขามานอนอยู่เฝ้ารออยู่ที่หน้าประตูกันทั้งรุ่นเล็กรุ่นใหญ่ค่ะ รุ่นเล็กของเรานี่จะนอนติดประตูเลยเฝ้ารอแม่ และพอแม่มีแม่มามันก็แบบนี้ค่ะ แต่ก่อนแม่กิ่งจะออกไปแม่กิ่งก็เอาอาหารเตรียมไว้ให้พวกเขาแล้ว แต่ตอนนี้ดูท่าทางพี่ๆน่าจะแย่งกินไปหมดแล้ว ดูลูกสาวอุ้ยตะมุตะมิ ทำไมมันน่ารักอย่างนี้ล่ะลูกฮะ โอ้ยแม่ไม่เห็นหนูแค่ไม่กี่ชั่วโมง พวกหนูคิดถึงแม่มากเลยเหรอลูกดูทำดูทำดูนอนกัน นอนปิดทางแม่ไว้ไม่ให้แม่เดิน ขอเดินหน่อยได้ไหมลูก ฮะ ไหนไหนแม่ขอเดินหน่อย เนี่ยค่ะ อย่างนี้จะให้แม่ไปไหนนานๆได้ยังไงเนี่ยฮะ เนี่ยค่ะ กลับเข้าบ้านมาก็เป็นแบบนี้ทำไมทำไมลูกทองทวีของแม่เอาพี่ทองแท่งแต่งตัวให้น้อง เกาะขาแม่ตลอดเลยนะเราเนี่ย เออเออป่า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  ป่าลูกป่าเดี๋ยวแม่ทำอาหารให้กินอีกรอบนะลูกนะ เนี่ยค่ะ อ่ะสองคนไปนั่งคุยอะไรกัน ฮะ ฮะทองมั่นกับทองหยดเหรอลูก ฮะอุ้ยปุยมุยปุยมุย ดูค่ะไม่ไปไหนเลยดูดูเขา อยู่เป็นจริงๆลูกสาวแม่เนี่ยหืม เด็กขี้อ้อนมากมายเลยฮะ ดูสิเนี่ยขี้หูขี้ตาเกอะกัง เมื่อเช้าแม่ออกไปเก้าเอ้ยหกโมงเช้าค่ะ แม่ออกจากบ้านหกโมงเช้า เพิ่งกลับเข้ามา กลับเข้ามาก็ประมาณเที่ยงค่ะ เอ้ยไม่ใช่สิช่วงบ่าย บ่ายละ คิดถึงลูกมากมายเลยพวกหนูก็คิดถึงแม่ใช่ไหมลูก ฮะเด็กน้อยเนี่ยโอ้ มายืนร้องอย่างนี้ค่ะมายืนร้องหาแม่อยู่ตรงประตู ทุกครั้ง แล้วก็จะมานอนเบียดประตูอยู่เงี้ยค่ะแม่เปิดประตูเข้ามาแทบจะไม่ได้ โอ้ลูกสาวแม่ลูกปิ๊มปิ๊มปิ๊มขี้หูขี้ตาเต็มตาเลย ดูดูดูชุบมือแม่ชุบมือแม่ รักลูกรัก รักนะลูกนะ ดูเขาดูเขาสองคน นัวเนียนัวเนียส่วนรุ่นใหญ่ของเราก็แบบนี้ค่ะ กำไรทองล่ะลูกฮะ ทำไมกำไรทองนั่งท่านี้อะลูกฮะ โอ้กัดขาแม่กัดขาแม่ <laughs> สองคนลุมพากันกัดขาแม่ดูค่ะ ร้องเรียกแม่แม่มัวแต่คุย กัดขาแม่ซะเลย ฮะ เฝ้าที่เท้าแม่ไว้เลยค่ะทองทวี ลูกๆบ้านนี้ แม่ทิ้งห่างไม่ได้เลย นะลูกนะ รักลูกรักแม่รักพวกหนูทุกคนลูก แม่รักพวกหนูทุกคน ทองพูน ทองพูนของเราหนุ่มน้อยร่างเล็ก หนุ่มน้อยร่างเล็กไม่ค่อยสนใจแม่เท่าไหร่ แต่มีนี่แหละมีสองสาวนี่แหละ ฟังเสียงเขาเรียกเขาร้อง อืม เรียกแม่เหรอลูกฮะ ฮะไหนไหนไหนทองมณีของแม่อ่าลงมา เนี่ยค่ะ เวลาออกไปไหนทีก็จะคิดถึงลูกมากมายค่ะ คิดถึงลูกมาก กลับเข้ามายิ่งมาเห็นความอบอุ่นของพวกเขาที่เขามาพากันมาเนาะนั่งนอนเบียดประตูเฝ้ารอแม่ แม่ยิ่งรู้สึกสงสารลูกที่แม่ทิ้งลูกออกไปนาน ดูสองสาวของเรา จ๋าจ๋าลูกจ๋า อืม ป่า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 อุ้มอุ้มแม่อุ้มแม่อุ้ม แม่อุ้มทั้งสองสาวเลย อุ้มทั้งสองสาวเลยนะลูกนะ อื ม ต้องอุ้มกอดไว้ทั้งสองสาวค่ะ ดูดิดูพี่ทองหยดกับพี่ทองมั่นสิเนี่ย หืม แต่งตัวกันตลอดเลยสองคนเนี้ย เนี่ยค่ะ มันน่าอบอุ่นน่าชื่นใจ ตอนนี้แม่กิ่งกำลังกอดทองทวีกับทองมณีไว้ในอก กอดทั้งคู่เลยค่ะอุ้มทั้งคู่เลยเขาสองคน เอ๊ะเนี่ยนี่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 อุ้ย อ่ะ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 ป่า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  ป่าป่าป่านะลูกนะ